เอ่อท่านถัดไปเป็นคุณตาลนะคะ เมื่อสักครู่เอ่อบอกว่าโหลดวิดีโอที่ฝึกในวิปัสสนานุบาลไม่ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าต้องส่งการบ้านอย่างไรคะ พอดีคุณตาลเพิ่งเข้ามาวันนี้ค่ะ
ไม่ไม่ได้ต้องโหลดนะ คลิกดูได้เลยนะ ปกติไม่ต้องคลิกด้วยซ้ำมันมันเล่นให้เลย พอเข้าไปห้องวิปัสสนานุบาลนะครับ เข้าใจว่าที่ อ๋อ หรือว่าจะโหลดไปเก็บไว้ดู อืม มันอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวดาวน์โหลดอื่นหรือเปล่า ผมไม่ไม่แน่ใจไม่เคยสังเกตนะว่าเขามี option ให้ดาวน์โหลดหรือเปล่า ถ้าไม่มี option ก็ต้องใช้ตัวดาวน์โหลดตัวอื่น อย่างในออนออนไลน์เนี่ยก็มีนะ อย่างเช่นบอกว่า Facebook Downloader อย่างเงี้ยนะ search ไปเนี่ยจะหาเจอนะครับ แล้วก็มี site online ที่เขาเอ่อให้คุณนำลิงก์ของคลิปเนี่ยไปแปะแล้วก็จะดาวน์โหลดได้ตาม instruction ที่เขาจะให้มานะครับ แต่ว่าปกติไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะอัปเกรดไปเรื่อยๆ เอ้ยจะจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ ไอ้ตัวไฟล์ที่เป็นตัวต้อนรับเนี่ย เพราะอันนี้เหมือนกับทำไว้สั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆที่สุด แบบใช้เวลาน้อยที่สุดสำหรับคนมาใหม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคลิปอื่นๆตามหลังมานะ แล้วก็ตอนเนี้ยกำลังทำแบบที่มันจะดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้น ก็อาศัยจากที่คุยๆกับพวกคุณนั่นแหละนะ จากที่โค้ชบ้าง จากที่เห็นข้อบกพร่องของคนส่วนใหญ่บ้าง อย่างเช่น เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ย พอทำวันแรกๆนะ มือจะแข็ง เออ ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่เคยใส่เข้าไปในคลิปนะ จริงๆอ่ะมันต้องมืออ่อนนะ มืออ่อนนี่สำคัญมากเลย มือผ่อนคลายสบายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าหากว่ามือแข็งเนี่ย มันจะทำให้จิตแข็งวิตกะพลอยแข็งตามไปด้วย แล้วก็มันจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่รวมลงเป็นสมาธิ แต่ถ้าขจัดจุดอ่อน ขจัดจุดบอดอะไรพวกนี้ออกไปได้หมดเนี่ยนะ โอ้โห แบบตั้งแต่ยังเคยมีเห็นเนี่ย ที่บอกว่าไม่เคยทำสมาธิมาก่อน แต่ทำครั้งแรกถูกเลยนะ แล้วก็ดีกว่าไอ้ที่ผมเห็นบางคนเนี่ยทำมาเป็นสิบสิบปีซะอีกนะ อ่า ก็เนี่ยตรงตรงนี้เป็น point ที่ว่าถ้าเรามีคลิปที่ไกด์ดีๆนะ แล้วครอบคลุมไอ้จุดบกพร่องของมือใหม่ได้ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะช่วยให้ออกตัวสตาร์ทได้รวดเร็วนะครับ ท่านต่อไปครับ
เอ่อพอดีเมื่อกี้คุณตาลสงสัยมาอีกเรื่องหนึ่งคือว่าคุณตาลไม่ทราบว่าต้องส่งการบ้านยังไงนะคะพี่ตุล
อ๋อ ต่อไปเราจะไม่ได้ส่งคลิปกันแล้วนะ ต่อไปเนี่ยจะมีไลฟ์แบบนี้ในห้องวิปัสสนานุบาลเลยนะ คือเหมือนกับที่คุณเห็นผ่านไปในช่วงต้นรายการนั่นเลยนะครับ อ่า เราจะ อ่า ให้มีการคุยกันสดๆแบบนี้ดีกว่าส่งกันบ้าน ด้วยโพสต์ เฉพาะคนแล้วผมตอบให้ไม่ทันนะไล่ไล่ให้ไม่ไหวนะฮะคือผมพบว่าเนี่ยแค่มีประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เอามาดูเอ่อของประสบการณ์ของคนอื่นเนี่ยมันก็ปรับปรุงมันก็พัฒนาไปด้วยกันได้แล้วนะไม่งั้นผมผมตอบให้ไม่ทันเนี่ย แล้วช่วงแรกๆไปตอบผิดตอบถูกด้วยเพราะว่าเอ่อไอ้ ตอนแรกยังไม่รู้อะวิธีที่จะดูแบบเรียงลำดับอ่าก่อนหลังมันยังไงไม่ให้คนถามก่อนไปตอบทีหลังอะไรเงี้ยนะจริงๆมันมีวิธีคือคลิก คุณจะคลิกเข้าไปดูก็ได้ไอ้เรียงตามลำดับบุคคลเนี่ยคลิกเข้าไปที่มีเดียแล้วก็คลิกวิดีโอนะจะเห็นเลยเรียงมาเป็นตับเลยตามลำดับนะครับแต่ต่อไปจะไม่ให้โพสต์เป็นส่วนตัวแล้วจะเอาแบบไลฟ์เหมือนที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละแต่เราจะไปทำกันในห้องวิปัสสนานุบาลนะฮะแล้วคนที่อยู่ในเวลาเดียวกันที่ว่างพร้อมกันในเวลานั้นๆเนี่ยก็มาดูด้วยกันแล้วก็เจริญไปด้วยกันนะครับผมจะ ไลฟ์แบบไม่จำกัดเวลาผมสะดวกเมื่อไหร่ก็จะพยายามไลฟ์นะฮะ โอเคนะอ่ะ